ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
พี่ผมโอนมาแล้วนะครับ
อ๋อได้ครับพี่มารับนกเมื่อไหร่ครับน่ะ
เดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้ครับพี่พอดีวันนี้ผมทำงานครับพี่
แถว แถวพายชุมพลก็ได้ครับรู้จักพายชุมพลไหมครับ
เลยเซ็นทรัลไปใช่ไหมก่อนแยกไหมพี่
ใช่ใช่ครับผม
ให้ผมไปรอตรงไหนอะ ตรงนั้นมันจะมี SCG อ่ะ
SCG
ก่อนถึงแยกก็จะมี SCG
แถวนั้นก็ได้ครับ ใช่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 ครับ
เดี๋ยวผมไปจอดรอแถว SCG นะพี่
โดยมี Facebook เนี่ยของเราเนี่ยที่ชื่อว่าขอบคุณน้ำตาเป็น Facebook เราไหมนะได้โพสต์ขายนกเหยี่ยวถูกต้องไหมนะผมเนี่ยเป็นคนล่อซื้อติดต่อล่อซื้อไปเราเสนอขายให้ในราคาเท่าไหร่ครับ 1,000 บาทแล้วให้ผมมัดจำเท่าไหร่500ผมโอนเงินมัดจำมาให้พี่เนาะตามสลิปนี้นะ เมื่อวันที่17นะครับผมได้โอนเงินมัดจำมาให้พี่นะครับ แล้วนี่คือส่วนเงินที่เหลือ500 บาทนะมาจ่ายเราวันนี้แล้วก็นัดรับตรงนี้เนาะเบื้องต้นเรายอมรับนะเราชื่ออะไรนะจักริดดวงแก้วไหม
นกเขาอันนี้นกเขา อันนี้นกเขาเลยของไฟเหรอ เขาใหญ่หรือเขาไฟ